เอาละครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกมมือถือที่มีชื่อว่าเกม Yeager นะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเกม Yeager เกมนี้เนี่ยเป็นเกมมือถือที่หลังจากที่ผมได้ลองเข้าไปเล่นดูแล้วเนี่ย ความรู้สึกของมันเหมือนเกม Monster Hunter เลยนะ คือถ้าใครเคยเล่นเกม Monster Hunter มาก่อนแล้วมาเล่นเกมนี้ก็จะรู้สึกความรู้สึกคล้ายๆกับผมครับผมว่ามันค่อนข้างคล้ายกัน แล้วก็เป็นเกมที่ทำมาได้ดีด้วยนะครับ คือเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยตัวเกมจะมีให้เลือกอยู่ ห้า ตัวละครนะ ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีชุดเกราะที่แตกต่างกันออกไปนะครับอ่าเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแบบประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าตัวเกมมันไม่ได้มีให้เลือกแล้วก็เข้าไปเล่นตาม story อะไรแบบนี้นะครับ จะมีให้เลือกตัวละคร เลือกอาวุธ เลือก skill แล้วก็เข้าไปสู้กับมอนประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะขอเล่นเป็นชุดไหนดีนะ ชุดนี้แล้วกันนะครับ พอเราเลือกชุดตัวละครหรือว่าเลือกชุดเกราะตัวละครที่ต้องการสวมใส่ได้แล้วแล้วเรากด next ไปเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธในเกมนี้ตอนนี้นะครับจะมีอยู่แค่ สอง แบบเท่านั้นนะครับ ผมจะมีแบบค้อนเป็นค้อนนะครับอ่าเนี่ยเราจะใช้ค้อนในการเข้าไปสู้กับมอนก็ได้นะ คือถ้าเราอยากรู้ว่าอาวุธแบบค้อนเนี่ยโจมตีไง เราก็สามารถกดดูได้ที่ตรงนี้นะครับ จะมีวิดีโอขึ้นมาให้เราได้ดูอยู่นะเนี่ย ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับอ่าก็จะมีแบบตีธรรมดาแล้วก็กดค้างมันจะชาร์จแล้วตีนะครับสำหรับอาวุธค้อนนะอันว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเล่นให้ดูทั้งสองอาวุธเลยแล้วกัน แต่ก่อนอื่นผมจะขอเลือกเป็นดาบคู่ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับดาบคู่ก็จะมีประมาณนี้นะ คือดาบคู่ในเกมเกมนี้นะครับจะเป็นอาวุธที่พลิ้วนะครับตีได้เร็วนะ ส่วนค้อนในเกมนี้ก็จะเป็นอาวุธที่อาจจะตีช้าหน่อยนะ แต่ damage จะหนักนะครับ ก็อารมณ์คล้ายๆของเกมมอนฮันเลยใช่ไหมล่ะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเลือกดาบเป็นสีฟ้าแล้วกันให้มันเข้ากับชุดนะ ก็กด next ต่อไปนะครับ พอเรากด next ต่อไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือก skill นะครับ skill จะมีทั้งหมดสี่ skill แต่เราจะเอาติดตัวเข้าไปได้แค่สอง skill เท่านั้นนะครับเนี่ยก็สามารถกดดูได้นะครับผมว่าแต่ละ skill เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อืมอันนี้ก็จะยิงประมาณนี้นะ อันนี้ล่ะ อันนี้น่าจะเป็น buff นะครับผมว่า อันนี้จากที่อ่านตรงนี้เหมือนจะทำให้ stun นะครับ แต่เป็นว่าผมจะขอใช้สอง skill นี้แล้วกัน ก็กดไปนะครับ พอเรากดมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีให้เรานะครับผมเลือกด่านนะครับในการที่เราจะเข้าไปต่อสู้ ก็พูดง่ายๆเป็นการเลือกมอนที่เราต้องการจะไปล่านั่นแหละครับ ตอนนี้ตัวเกมจะมีมอนให้อยู่สี่ตัวละครนะครับผมก็มอนแต่ละตัวเนี่ยจะมีระดับความยากให้เลือกเล่นด้วยนะ จะมีตั้งแต่ easy normal แล้วก็ hard นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราต้องการจะเล่นระดับที่ยากต่อๆไปเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกระดับก่อนหน้านั้นนะครับผม ก็อย่างที่ผมก่อนที่จะมาอัดคลิปเนี่ย ผมก็ได้ลองไปล่าเจ้าตัวนี้ในระดับ easy มาแล้วนะครับ พอผ่านในระดับ easy มาแล้วมันก็จะปลดล็อกระดับ normal ให้เรานะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาล่าตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเลือกความยากระดับต่อไปไม่ได้ ถ้าเรายังไม่เคลียร์ระดับ easy ก่อนก็กดไปเลยนะครับเข้ามาอยู่ในเกมกันนะครับผมก็อีกหนึ่งข้อดีที่ผมชอบเกมเกมนี้เนี่ยก็คือ มันลื่นไหลครับผมเออไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมใช้ iPhone ในการเล่นหรือเปล่านะ เพราะว่า iPhone อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเล่นเกมเกมไหนมันก็ลื่นนะครับ แล้วก็ระบบการต่อสู้ที่ทำมาได้ smooth มากๆ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันว่าเวลาเล่นไปแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่เสียอารมณ์ในการเล่นเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูฉากเปิดตัวของบอสตัวนี้เอ้ยไม่ใช่บอสดีมอนตัวนี้นะครับ มอนตัวนี้อยู่พื้นที่แห้งๆแบบนี้ผมว่าน่าจะมี skill ทุบพื้นแน่ๆนะครับผม เออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะสำหรับการสู้บอสนะครับ ก็จะมีให้กดแบบตีธรรมดานะครับ กดประมาณนี้นะ จะเป็นการตีปกตินะครับผม ส่วนถ้ากดอันนี้ก็จะเป็นการใช้ท่าประมาณนั้นเลยนะครับ สามารถกดค้างได้ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะกดค้างได้นะครับ คือถ้าเป็นอาชีพค้อนเนี่ย มันจะเป็นการชาร์จแล้วตีหนักนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวบอสมา เดี๋ยวกดปุ่มนะครับ ตรงนี้จะเป็นการกลิ้งหลบนะครับ แล้วก็การกดกลิ้งหลบเนี่ยสามารถกดได้เรื่อยๆนะครับ เห็นปะ มันจะไม่มี cooldown เหมือนเกม อาร์ พี จี นะครับผม อ่าเนี่ยประมาณเนี้ย skill ก็กดได้แบบนี้นะครับ อ่า เป็น skill ที่ผมเลือกมา อันนี้เหมือนว่าจะยังไม่มีค่า mana พอนะ ผมว่า อ่าส่วนต่อไปนะครับ เรามาตีบอสกันดีกว่า เอ้ยไม่ใช่บอสสีมอนนะครับ ซึ่งการตีมอนในเกมนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมอนเนี่ยมันได้รับความเสียหายมันก็จะขึ้นมาบอกไว้นะว่ามอนตัวนี้เนี่ยมันโดนทำลายในส่วนไหนไปนะครับ แล้วก็เจ้าตัวมอนเนี่ยในส่วนที่โดนทำลายไปก็จะหายไปจากตัวมอนด้วยนะอันว่าเดี๋ยวผมจะลองตีเอ่อไอเขาสองข้างข้างๆตัวมันก่อนแล้วกันนะครับ มันจะมีเขาอยู่อ่ะเห็นไหมพังไปแล้วนะครับ เห็นมันมันขึ้นบอกมาด้วยนะครับ ผมว่าไอ้ตรงเขาข้างๆโดนทำลายไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะ ขอตัดมาอีกทีนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้มีคนส่งข้อความมานะครับ ก็อย่างที่เราได้เห็นเมื่อกี้นะ ถ้าเราตีตรงไหนเรื่อยของบอสเนี่ยมันก็จะทำให้ส่วนนั้นนะครับโดนทำลายไป ผมชอบดาบคู่จริงๆ แค่ลมเหมือนเราเล่นมอนฮันจริงๆนะ เพราะว่าดาบคู่มันก็พลิ้วๆประมาณนี้แหละ ถ้าใครเคยเล่นนะครับ แต่บอสตัวนี้ต้องระวังนะ แต่ที่ผมลองสู้กับมันมาเมื่อกี้มันเหมือนจะปล่อยไฟแล้วก็ปล่อยไอ้ เนี่ยไอ้พื้นดินฟ้าๆเนี้ยน่าจะเป็นโคลนนะผมว่า อ่ะมันล็อกหางให้เราด้วย เดี๋ยวลองตีจุดหางดูนะครับ น่าจะเป็นจุดอ่อนบอสเหมือนกันตีเข้าทีละสี่สิบ เดี๋ยวลองทำลายหางดูนะครับ เนี่ยระบบการต่อสู้มันลื่นไหลนะครับ แทบจะไม่มีกระตุกไม่มีอะไรนะ แล้วก็แอนิเมชันกราฟิกทำมาได้ดูดีนะครับ ตีตีหางไหมครับ โดนกลิ้ง <laughs> กลิ้งอยู่แล้วนะครับเนี่ย ระดับ Easy ก็ยังถือว่าสู้สนุกอยู่นะ ถ้าระดับเอ่อ normal กับ hard ผมคิดว่าน่าจะมันกว่านี้นะครับ บอสน่าจะตีแรงขึ้นแล้วก็ยากขึ้นกว่านี้ เห็นไหมตอนนี้ผมได้ตัดหางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอฮิวตัวเองก่อนแล้วกัน มันคำรามนะ ติดตันนิดหนึ่งนะครับ ถอยออกมาก่อน โอเค เลือดเต็มแล้ว จะไปบวกต่อสิครับ กดไปครับหวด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 อืม เอาให้ไออีกฝั่งหนึ่งมันโดนทำลายไปด้วยนะครับ โอเค หวดไปครับ ตรงนี้ตีฟรีได้โอ้ยโดนมันปล่อย skill อะไรมาใส่ก็ไม่รู้นะ อืม ไอลาวาตรงนี้ถ้าเราไปโดนจะติดไฟไหม้ด้วยนะครับ ตามไปครับ มันปล่อยลูกไฟมั่วแล้วตอนนี้ โอเค skill เรามานะครับยิงไปครับ อืมสามทีนะเน้นๆนะครับผมเลือดบอสเหลือแค่ หกพัน เท่านั้น จาก หนึ่งหมื่น เลยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มี skill การโจมตีหลากหลายนะครับผมแล้วก็เน้นโดดทับแล้วก็ปล่อยพลังอะไรของเขาก็ไม่รู้นะต่างจากไอ้มังกรนกที่ผมได้สู้เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีแต่ท่าสายฟ้านะครับที่โจมตีเป็นสายฟ้า โอ้โหโดนมันกระแทกพื้นแล้วติดไฟด้วยนะเห็นไหม ต้องระวังครับจะไปยืนตีอย่างเงี้ยเราตายได้เลยนะจะเป็นต้องใช้ step หน่อยก็คือใครเคยเล่นมอนฮันมาก่อนก็น่าจะไม่ยืนตีอย่างเงี้ยแล้วนะครับ รอบอสไอ้นี้มาก่อนแล้วเราคอยหลบแล้วก็เข้าไปตีแล้วก็ถอยตีถอยประมาณนี้นะ เพราะเนี่ยผมกระเด็นกระดอนอีกแล้วฮิวเลือดก่อนนะครับ เพลงก็มันเหลือเกินนะ โอเคหวดไปครับ อืม เหมือนมันจะปล่อยอะไรออกมาน่าจะเป็นไอน้ำร้อนนะเอ้ยไฟไฟตรงนี้ต้องระวังนะครับ กิ้งก่อน ล็อกเป้าเองเนี่ยนะถ้าจะเห็นเอ่อดูที่ตัวมอนนะครับจะเห็นว่ามีเป้าล็อกอยู่ที่กลางตัวละคร โอ้ย ถ้าบอสตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะ ตีหัวไปครับหัวน่าจะเป็นจุดที่ตีแล้วทำ damage ได้แรงสุดแล้วมั้ง ไม่ก็ลองตีขาไม่รู้ว่าตีขาแล้วมันจะมีแบบกระเพกกระเพกเหมือนในมอนฮันหรือเปล่านะครับ โอ้ยโดนมันอันนี้อีกแล้วนะครับผมติดไฟเลยนะ อันนี้แค่ระดับ easy ผมก็จะตายซะแล้วเหรอเนี่ยโอเคตีหัวว่าจะทำ damage ได้ประมาณสี่สิบนะครับ น่าเหมือนว่าจะเจ็บหัวล้มแล้วครับผมนอนกิ้งก็ต้องซ้ำสิครับ อืมคล้ายๆมอนฮันจริงด้วยนะครับ โอเคหวดไปครับไม่ค่อยจะโดนนะ โอเคยิง skill ไป ยิงได้สามทีนะบอสใกล้ตายแล้วนะครับ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน พยายามตีหัวนะครับเพราะว่า damage มันเข้าทีละสี่สิบห้าเลย เดี๋ยวมันต้องกระโดดแน่นะครับถอยหลังไปแบบนี้ผมเริ่มจำ skill มันได้แล้วนะครับว่ามียังไงบ้าง ถอยอย่างนี้น่าจะกระโดดใส่เรานะครับ อืมกระโดดแล้วก็ปล่อยโอ้โห ลูกไฟนะ เป้าล็อกให้ที่ตรงหัวเราด้วย แล้วก็ระหว่าง heal อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับถ้าเราโดน damage มันก็จะ heal ไม่ขึ้นด้วย ตอนนี้ skill ผมยังใช้ไม่ได้ว่าเออเขาเรียกว่าหลอด mana ข้างล่างเลยกันนะ คือถ้าใช้ไปแล้วมันก็จะมีรถอะไอหลอดขาวๆใต้เลือดผมอะครับน่าจะเห็นอยู่นะเล็กๆมันจะเป็นหลอดที่เหมือน mana แล้วกันนะครับคือถ้าหลอดนั้นเต็มเราก็จะสามารถใช้ skill ที่เราหยิบมาได้สองอัน <laughs> พยายามตีให้โดนแต่มันก็ตีไม่โดนเว้ย โอเคหมดไปครับมันใกล้จะตายแล้วเลือด สองพัน เท่านั้น อืมปล่อยควันอะไรออกมาเนี่ย ถ้าระดับยากนี่ผมน่าจะต้องหาจังหวะที่ดีกว่านี้นะครับ อ้าวหนีไปไหนอะ หนีเหมือนมอนฮันเลยนะครับเวลาพวกบอสมันใกล้ตายมันจะหนีแบบนี้แหละถ้าใครเคยเล่นนะครับ วิ่งไปนู่นแล้วนะเราต้องตามไป เหมือนจะวิ่งไปนอนพักใช่ปะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปอ้อมไปด้านหน้าแล้วก็ตีตรงหัวแล้วกันเพราะว่า damage เข้าแรงที่สุดแล้วนะ อู้ดูนอนหลับจริงด้วยนะครับผมน่ารักเลยนะแบบเนี้ย แบบนี้ก็ <laughs> ผมทำอะไรเนี่ยไม่โดนนะครับโอเคตีโดนแล้ว ว่าจะได้ตีฟรีเน้นๆที่หัวหน่อยดันไปตีนั่นกลางอากาศนะครับ ตีตีหน่อย พยายามต้องตีเข้าที่หัวนะ โอ้โหนี่มันระดับง่ายจริงปะเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้ มอนตัวนี้มันยากกว่าตัวไอ้มังกรมีปีกที่ผมให้ดูที่ผมเคลียร์ไปครับผมว่ามันยากกว่ากันเยอะเลยนะ ผมใช้เวลาไปกี่นาทีเนี่ยเวลานับถอยหลังเลยอีกยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ โอเคล้มสักทียิง ยิงโอเคเลือดอีกพันสาม ตรงนี้โดนนะครับอืมหกสิบสี่ไปครับผม damage เมื่อกี้น่าจะสูงสุดละ มันน่าจะพุ่งผมว่าละ หวดหวดไปครับหวดไปไม่โดน <laughs> ตรงนี้น่าจะพุ่งใส่ผมนะ ไม่เป็นไรยืนแลกไปครับมันใกล้ตายแล้ว เรามี skill ในการพุ่งออกมาอยู่นะ โอ้ยติด stun นะครับ ต้องพุ่งออกมาแล้ว พอใกล้ตายแล้วนี่รู้สึกว่าจะเก่งขึ้นนะครับ อีกสี่ร้อยเท่านั้นนะครับ อีกนิดเดียวตีไปเลยครับผมน่าจะตายเดี๋ยวนี้ เก้าสามแปด โอเคผมกับมอนใครจะตายก่อนกันนะครับเลือดเหลือแค่แปดเท่านั้นเรียบร้อยนะครับผมผมชนะไปนะ เนี่ยเวลาชนะไปก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับเจ้าสำหรับเจ้ามอนตัวนี้ที่ผมใช้เวลาเคลียร์ไปก็อยู่ที่เก้านาทีกับอีกสิบสามวินะครับผมก็ถือว่าหืดขึ้นคอเลยนะครับกว่าจะฆ่าเจ้าบอสตัวนี้ได้ก็เดี๋ยวผมพาไปลองเล่นสายค้อนให้ดูแล้วกันนะครับแต่อาจจะเล่นไม่จบนะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากเกินไปนะครับสัก สิบ ถึงสิบห้านาทีกำลังดีนะโอเคเดี๋ยวเลือกค้อนให้ดูนะครับก็จะให้ดูนะครับผมว่าถ้าเราใช้อาวุธที่มันเป็นค้อนแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะ เอาให้เข้ากับธีมตัวละครก็ต้องเป็นสีฟ้าเนาะ โอเคเอาเอาอันไหนดีอันนี้แล้วกันนะอันนี้ดีกว่าอันนี้มันเหมือนค้อนมากกว่านะครับ อ่ะก็อยู่ในเกมนะครับ ถ้าเราเลือกค้อนอาวุธด้านหลังตัวละครที่มันสะพายอยู่ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับผม ก็ค้อนเนี่ยมันจะตีแตกต่างกับดาบคู่นะครับ พอกดไอ้ skill ที่มันเป็น skill ของดาบคู่มันก็จะเป็นการชาร์จนะครับผมยิ่งชาร์จนานก็จะตีแรงนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าถ้าเรายิ่งชาร์จนานมอนก็มันก็จะเดินไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> บางทีเราอาจจะโดนทำให้ติดตันก่อนก็ได้นะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่ใช้เวอร์ชันของ iOS เนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครที่เป็นคนชอบเล่นเกม Monster Hunter บนเวอร์ชัน พี ซี อยู่แล้วมาลองเล่นเกมนี้ก็จะให้ความรู้สึกที่คล้ายกันมากๆเลยนะครับ จากที่ผมเล่นให้ดูก็น่าจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างคล้าย Mon Hun มากๆเอาละคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เพราะว่ามันจะยาวไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ มันตัดต่อนานนะ เออ ก็เกมเกมนี้ยังไม่ลง Android นะครับ ต้องรอกันต่อไปสำหรับใครที่ใช้เวอร์ชัน Android อันว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ